สวัสดีค่ะผอ.พัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกด
ค่ะนี่ก็คือผู้ใหญ่ใจดีของเกดนะคะผอ.คะเกดอยากจะถามว่าที่มาของโครงการนี้ค่ะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรอะคะ
โครงการปั่นสบายดีนะคะก็เป็นความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่น่านนะคะร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวน่านนะคะเราก็มีการสนับสนุนจากภาคเอกชนทีนี้ถามว่าเป็นมาเป็นไปยังไงเนี่ยก็คือน่านเนี่ยเป็นจังหวัดชายแดนนะคะแล้วก็มีด่านสากลก็คือด่านห้วยโกนนะคะที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติทีนี้ก็มีการเดินทางท่องเที่ยวไปมาหาสู่กันระหว่างนักท่องเที่ยวคนไทยกับลาวแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะจากประเทศที่3เนี่ยสามารถเดินทางข้ามไปข้ามมาได้แล้วนะคะ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
รวมถึงตอนนี้ขอวีซ่า on arrival ที่หน้าด่านห้วยโกนได้แล้วด้วยนะคะเราก็เลยมองว่าเอ๊ะการเดินทางระหว่าง2ประเทศเนี่ยก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้โดยสะดวกนะคะปลายปีนี้
อ๋อ ค่ะ
AEC ก็จะเปิดแล้วนะคะก็เลยเอ๊ะน่าจะลองทำเส้นทางปั่นจักรยานเพราะว่าน่านเนี่ยก็เหมาะเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยจักรยานหลวงพระบางเมืองมรดกโลกก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยจักรยานเหมือนกันเราก็เลยจัดกิจกรรมปั่นสบายดีนะคะเชิญนักปั่นจากทั่วประเทศนะคะมาทดสอบเปิดเส้นทางนี้ดูว่าจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงโดยใช้จักรยานระหว่างสองประเทศได้ไหมนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ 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 อืม ค่ะ แล้ววันนี้เราจะเริ่มต้นจากจุดไหนดีคะผอคะ
วันนี้เราเริ่มจากด่านห้วยโกนนะคะพอดีวันนี้เป็นวันเสาร์ก็เลยมีตลาดชายแดนเลยคึกคักนิดนึงนะคะวันนี้เราจะปั่นไปถึงเมืองหงสาก็ประมาณเกือบ50
ค่ะ อืมค่ะ
กิโลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะผอ.เกตฟิตมาหลายวันมากเกตซ้อมมาหลายวันมากจริงๆ
พี่ปั่นเป๊ะ นี่มืออาชีพแล้วข้างหลัง
ค่ะค่ะพร้อมไหมคะ
เสียงไม่ค่อยคึกเลยนะคะ
พร้อมไหมคะ
จังหวัดน่านมีชายแดนติดต่อกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้วยระยะทาง 277 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งก็มีด่านสากลอยู่หนึ่งแห่ง คือด่านบ้านห้วยโกนเมืองเงิน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน และเพื่อเป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ในปีหน้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จึงเปิดเส้นทางใหม่เมืองเงินปากห้วยแคน เพื่อเดินทางสู่เมืองมรดกโลกทางวัฒนธรรม อย่างเมืองหลวงพระบางได้อย่างสะดวกขึ้นค่ะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักท่องเที่ยวกลุ่มปั่นจักรยานได้รู้จักแล้วก็เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดน่านนะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้กันให้แก่นักท่องเที่ยวได้รู้จักเส้นทางการท่องเที่ยวเชื่อมโยง AEC
ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมในพิธีเปิดกิจกรรมปั่นสบายดีน่านหลวงพระบางของโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชื่อมโยง AEC ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดน่านในวันนี้นะครับ ในปี 58 นี้ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งเราไม่อาจจะปฏิเสธได้ว่าคนไทยภาคธุรกิจทุกแขนงจะต้องตื่นตัว
และตอนนี้พิธีเปิดโครงการปั่นสบายดีน่านหลวงพระบาง เริ่มอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากนี้เกดขอทำหน้าที่พาคุณผู้ชมไปเที่ยวละไมกับเหล่านักปั่นผู้ร่วมทริปทั้ง 26 ท่าน สู่เมืองหลวงพระบางกันเลยค่ะ Let's go!
และตอนนี้นะคะเราก็เตรียมเอกสารสำคัญในการข้ามแดนเพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจค่ะ และนี่เลยค่ะพาสปอร์ตนะคะเป็นเอกสารที่สำคัญที่สุดในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผ่านเข้า ประเทศลาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องโชว์พาสปอร์ตให้เขาดูค่ะ แล้วก็ลอดผ่านไม้กั้นไปเลยค่ะ ตอนนี้พวกพี่ๆนักปั่นก็พากันปั่นข้ามแดนไทยลาว มาได้ช่วงหนึ่งแล้วค่ะ หลังจากนี้ก็จะเข้าสู่เขตเมืองเงิน เมืองหน้าด่านเมืองแรกของลาว ซึ่งเป็นชุมชนของชาวลื้อขนาดใหญ่ ที่อพยพมาจาก 12 ปันนาค่ะ เราแวะพักกันที่เมืองเงินไปแล้ว ก็เดินทางเข้าสู่เมืองหงสากันต่อเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันเป็นอำเภอหนึ่งของแขวงชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกพี่ๆนักปั่นเนี่ยนะคะ ก็ปั่นมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของพวกพี่เขากันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ มาจากที่ไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะว่าการปั่นจักรยานในวันนี้ค่ะ เส้นทางรู้สึกว่าประทับใจไหมมาถึงนี่ทำไมเหนื่อยอ่ะ
ขึ้นเขาเยอะ
มาจากที่ไหนเอ่ยพี่
มาจากเพชรบูรณ์
สนุกดีครับ
ก็ดีค่ะ สนุกดีค่ะ
ชอบประทับใจเพราะว่า คิดว่าจะไม่หนักขนาดนี้ แต่หนักอันนี้สำหรับ hardcore นะประทับใจมากเที่ยวหน้ามาอีก
อ๋อเที่ยวหน้ามาอีกใช่ไหมคะ
มาอีกมาอีก
ก็ยังซ้อมๆครับวันนี้เบาๆอยู่ เขาเยอะดีครับ เส้นทางแต่เส้นทางสวยเส้นทางสวย
สนุกครับสนุกดี มันมากเลยครับ
ค่ะ
สนุกก็สวย
ใช่ค่ะ ได้ข่าวว่าพี่ๆก็มาจากใต้จังหวัดอะไรนะคะ
พัทลุงครับ ตอนนี้แถมนิดนึงนะ 65ยังแจ๋วครับ
ค่ะ โอ้65ยังแจ๋วค่ะ34ก็ยังแจ๋วนะคะ ก่อนที่เราจะถึงที่พักนะคะ เราก็ผ่านจุดชมวิวของโรงไฟฟ้าถ่านหินหงสาค่ะ ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าลิกไนท์นะคะ แห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดของลาวค่ะสำหรับโรงไฟฟ้าถ่านหินหงสานะคะ ได้มีการลงนามสัญญาซื้อขายกับทางประเทศไทย และถูกบรรจุไว้ในแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย พุทธศักราช 2553 ถึง 2573 ค่ะ ตามข้อมูลเห็นว่าจะเริ่มจ่ายไฟจำนวน 982 เมกะวัตต์ ภายในเดือนพฤษภาคม 2558 นี้ค่ะ หลังจากนี้นะคะ พวกพี่ๆ เนี่ยเขาก็จะแยกย้ายกันพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะจะต้องมาเจอเส้นทางที่ยากกว่านี้แล้วก็เยอะกว่านี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ และค่ะ เช้านี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมืองหงสาค่ะ นี่ค่ะพวกพี่ๆนักปั่นพร้อมสองล้อคู่ใจก็พร้อมที่จะเดินทางกันต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปกันที่เมืองชัยบุรี แต่ว่าเกณฑ์เนี่ยขอแบบว่าซ้อมเบาๆ ขอศึกษาเส้นทางค่ะ เมืองชัยบุรีนี่นะคะ ก็เป็นเมืองสุดท้ายก่อนเข้าหลวงพระบางค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะไป ปั่นมาแค่ประมาณ2 กิโลแรกก็แหกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปศึกษาเส้นทางกันบนรถตู้ก่อนค่ะ จากเมืองหงสาได้เวลาที่เหล่าพี่ๆนักปั่นเริ่มปั่นกันต่อ เพื่อเข้าสู่เมืองชัยบุรีแล้วค่ะ มาเอาใจช่วยพวกเขากันดีกว่า เพราะว่าหนทางข้างหน้าเป็นเส้นทางวัดทั้งใจและกำลังความสามารถเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากเส้นทางค่อนข้างโหด ที่สำคัญพวกพี่ๆนักปั่น เขาต้องทดสอบพละกำลังในการปั่นขึ้นเขาสูง กับทางลาดชันไปตลอดระยะทาง 95 กิโลเมตรค่ะ อ้าว สู้ๆนะคะ สู้เขานะคะพี่ อันนี้คุณหมอทั้งสองคนนะคะเขามา เปล่าที่แวะตอนเนี้ยนะ เพราะว่าเราจะศึกษาเส้นทางมาบนรถตู้ค่ะ ให้กำลังใจพวกพี่ๆเลยนี่แวะทานกลางวันนี่เลยกะเพราหมูไข่ดาว ตรงนี้นะคะก็คือน้ำหุ่งค่ะ เป็นแม่น้ำนะคะของที่นี่ค่ะ นี่ก็คือเมืองชัยบุรีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเข้าไปด้านในเมืองค่ะ ดูสิคะว่าพวกเด็กๆเนี่ยก็จะใช้วิถีชีวิตโดยการเล่นน้ำตรงริมแม่น้ำนี่ค่ะ พวกเด็กๆเนี่ยเขาว่ายน้ำเก่งมากเลยนะคะ ดูสิคะ